เป็นโรคไต มีอาการเบื่ออาหาร คลื่นไส้ อาเจียน ผะอืดผะอม สาเหตุเกิดจากอะไร คนที่เป็นโรคไตเสื่อมนะคะ การทำงานของไตในการกำจัดของเสียน้ำและธาตุมันจะลดลงค่ะ ถ้ามีของเสียคั่งอยู่ในเลือดมากๆ มันจะส่งผลกระทบต่อการทำงานของระบบประสาทและก็สมองนั่นเองค่ะ จนทำให้ความรู้สึกในการรับรสได้กลิ่นของเราเปลี่ยนไปค่ะ ซึ่งในบางคนนะคะที่มีของเสียคั่งอยู่ในเลือดมากๆ รสชาติที่ทานอาหารก็คือคล้ายๆกับการทานโลหะ หรือดื่มน้ำบางครั้งก็เหมือนดื่มน้ำโลหะค่ะ ซึ่งพอมีอาการแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้เรามีความรู้สึกคลื่นไส้อาเจียนผะอืดผะอมทุกครั้งในมื้ออาหารที่เราทานเลยค่ะ แล้วก็ในขณะเดียวกันนะคะ สาเหตุเหล่านี้ก็จะทำให้ผู้ป่วยโรคไตเสื่อมน้ำหนักลดลงได้อย่างรวดเร็วค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอาจจะมีเรื่องของอาการคัน คันมาก คันถึงเข้ากระดูกเลยก็มีนะคะในบางคนก็เกิดได้จากแร่ธาตุฟอสฟอรัสที่มันสะสมตามเนื้อเยื่อใต้ผิวหนังค่ะ ก็จะทำให้เรารู้สึกผิวแห้งคันได้ตลอด ซึ่งถ้าใครมีอาการเหล่านี้นะคะ เกิดจากของเสียในเลือดสูงขึ้นค่ะ แนะนำให้ปรึกษาแพทย์เพื่อที่จะได้รับคำแนะนำได้อย่างถูกต้องนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับความรู้ในคลิปนี้ โรคไตอาการคลื่นไส้อาเจียน เบื่ออาหารเกิดจากอะไร ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ใครที่มีคำถามหรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติมสามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง 24 Gel TV สถานีคนรักสุขภาพ 24 ชั่วโมงด้วยนะคะ